มาล้างคะน้าจ้ะพี่น้อง ล้างคะน้านะคะ ตอนแรกสิเก็บมาจักกำหนึ่งพี่น้อง เห็นมันงาม ยอดตัวรั่วเอี้ยเลี่ย โอ้ย หลายคือเก่าจ้ะ เก็บมา ตอนแรกสิเก็บมา พอได้ใส่มาม่า พอได้ใส่อันก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะเนาะ มันมีแต่ยอดใหญ่ๆ งามๆ พี่น้องเบิ่งแหน่ มีแต่ยอดใหญ่ๆ งามๆ ข่อยอดบ่ได้ ข่อยก็เลยจัดหนักอีกคือเก่าจ้ะ เต็มกะต่าล้นกะต่าอีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง นี่ข่อยก็ล้าง ล้างแล้วก็สิเตรียมลวก ตีฟรีซไว้จ้ะ ตีฟรีซไว้ คราวเดียว คราวเดียวก็หมดจ้ะพี่น้อง เพราะว่าคนไทยเฮาเนาะ กินอีหยังเฮ็ดอีหยังกับข้าวกับน้ำจั่งซี้ มันขาดผักบ่ได้จ้ะพี่น้อง ขาดผักบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ บ่คือฝรั่งเด้ ฝรั่งถ้ากินเนื้อเพิ่นก็เนื้อ คันกินมัน กินมันก็เนื้อ เพิ่นสิกินจั่งซั้นเนาะ เพิ่นบ่มีอันผักมีสี่ใบคือเฮา อันนี้แหละ โอ้ย เอามาใส่ก๋วยเตี๋ยว เอามาใส่ต้มมาม่าก็แซ่บเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าเอามาแกงส้มก็ได้ ข้อยบ่ทันได้เฮ็ดเด้อแกงส้ม บ่ทันได้ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ ก็สิลองเฮ็ดเบิ่งอยู่จักตั้ง แต่ว่าสิผัดหมูกรอบอยู่ได้เบิ่งแหน่ งามๆ พี่น้องเบิ่งแหน่ เอาลอกออกจั่งซี้แหน่ ลอกออกแล้วก็เอามาผัดเบิ่งแหน่ คือสิหวานจ่วยๆ พี่น้องเบิ่งแหน่ ลอกออกแล้ว เอาจ้ะเนาะ บ่มีโอกาสได้ไปเก็บง่ายๆ ดอกพี่น้อง เพราะว่าทะเลมันอยู่ไกลนะจ๊ะเนาะ ขับรถไปก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งจ้ะพี่น้อง ขับรถไปก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง คันบ่มีธุระผ่านแถวนั้นก็บ่ได้เก็บจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ไกลเนาะ บ้านข่อยอยู่ติดทะเลก็แม่นอยู่ แต่ว่าทะเลแถวบ้านข่อยมันบ่มีคะน้า มันมีอันผักหลากหลายชนิดอยู่ แต่ว่ามันบ่มีคะน้า ยกเว้นคะน้าบ่มีพี่น้อง มีเบิดทุกอย่างผัก มีผักตำลึง ผัก ผักป่าผักกระเทียมผักหยังจั่งซี้นะมีเบิดทุกอย่าง บ่มีแต่คะน้าจ้ะพี่น้อง ก็ขับรถไปไกลจักหน่อย อันนี้ก็ไปเก็บครั้งที่สองเนาะ เพราะว่าเป็นเดือนเพิ่นจะสิได้ไปอีกพี่น้อง คันบ่มีธุระบ่มีหยังสิบ่ได้ไปเด้ มันไกล รถก็มีคันเดียว รถแต่กี้มันก็มีสองคัน ลูกชายเพิ่นย้ายบ้านไปเนาะ เพิ่นย้ายบ้านไปก็ให้รถเพิ่นไปใช้คันหนึ่ง เพราะว่าเพิ่นต้องไปเฮ็ดงานจ้ะพี่น้อง ลวกแล้วก็ช็อกน้ำเย็น ช็อกน้ำเย็นเอาไว้จ้ะ ให้มันกรอบ ให้มันสด กินเบิ่งอันนี้หวานๆ เลยอันนี้ นี่ ซิมเบิ่งอันนี้ แซ่บพี่น้อง กะต่าหนึ่งลวกไปก็ได้ส่ำนี่ละจ้า เพื่อนๆ นี่ละจ้ะ ลวกไว้ เตรียมใส่ถุงตีฟรีซไว้เนาะจ้ะเนาะ